Hello สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ P'First The Gamer นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาเล่น map เดิมนะครับ ก็ คิดยังไงก็อยากจะเล่นอยู่ดีแหละครับ ก็ part 3แล้วนะครับ part 3ถามว่ามีความสนุกไหมไม่รู้ เนี่ย <laughs> แต่ไม่ครับไม่รู้ ตอนนี้นะครับอยากสู้กับซอมบี้มากครับ เราปิดซอมบี้ไงวะครับ ก็เปิดนี่ แต่ขนมหูหัวใจนี่ครับไม่เข้ากันเลยครับ ครับไปกันเลยครับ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  ฝนตกทีไรซอมบี้ไม่ออกมาเลยครับ โคตรเหี้ยเลยครับ ของเต็มเลยแล้วครับ ดังนั้นเราไปขุดเหล็กรอกันดีกว่าครับ เพราะว่าอยากขุดเหล็กมากครับ เวลาขุดเหล็กนี่ได้ใจครับ เพราะว่าขุดเหล็กแล้วมันสะใจครับ ขุดเหล็กแล้วสะใจตรงไหนแล้วครับเปล่าครับ ไม่ได้สะใจขุดเหล็กครับ ขุดไปทำชุดเกราะครับ พอดีนะครับ ยังไม่ได้ทำทอชเลยครับ ก็ ไม่รู้จะหาเหล็กยังไงนะครับ มองไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ แล้วเผื่อพวก monster จะเกิดในนี้ด้วยนะครับ เช็ดแมวครับ ตายเลยครับโอ้ยเถอะ เฮ้ย เกือบไปแล้วครับ เกือบจะร่วงไปแล้วครับ ถ้าร่วงมานี่แบบขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราต้องรีบหาทางขึ้นก่อนนะครับ โอเคครับ ขึ้นมาแล้วก็ กลับบ้านก่อนแล้วกัน เจ้าหมู ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแหลกครับ แค่นี้ก็เจ้าหมูก็มีเนื้อเยอะให้กับพวกเราเลยนะครับ ดีครับก็กินไปก่อนแล้วกันครับ ไปครับเยียบ อะไรของมันวะครับ มายังมันจะมาก็ไม่มาครับ เนี่ยฆ่า villager ก็ได้นะครับ NPC อะไรครับ โอเคเห็นตะวันแล้วครับกำลังจะตกดินแล้ว จะต้องรีบนอนทันทีนะครับ ถ้าตะวันตกดินอย่าให้ monster เกิดมากมายนะครับ ที่ไม่อยากให้มีคือ creeper ครับ มันชอบระเบิดครับ ระเบิดหาพัดใส่อะไร เก็บกระโดดเข้าบ้านเฮ้ย ฮัจจ๋าเฮ้ยเข้าได้ครับ นี่ครับป้อมปราการครับ ก็เข้าบ้านดีกว่าครับ ไอเชดแมวเชดแมวเชดแมว วิดูนี่ไม่ชัดกัน ฆ่าลูกแกะให้ไปไกลนะเพราะว่ามันชอบจะมา กินนะครับโอ้ไม่ทันไปไกลหรอกครับตายก่อนเพราะว่า ดาบของเสียปื้มมันแรงเสียเฟิร์สมันแรง นะครับไม่ใช่ครับ โอเคครับมันก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ ชื่อจริงๆครับ เชื่อได้เลยครับเฟิร์สครับ อยู่กับรายการ P'First เลยครับก็จะมาเล่นอย่างนี้แหละครับส่วนใหญ่แบบจะสอนสร้างมากกว่ามั้งหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ ซอมบี้เกิดยังครับ เหมือน part แรกเลยครับซอมบี้ไม่เกิดครับ part 2ครับมาชิบหายเลยครับ part 3ก็ไม่มีแล้วครับเพราะว่า part 4มาเยอะกว่าเดิมแน่เลยครับ นะครับ ลองใหม่อีกทีไหมครับ ถ้าลองใหม่อีกทีก็ว่า คงจะมาเยอะกว่าเดิมนะครับ ว้านะครับ โอเคเด้อครับก็ ทำอะไรกันดีล่ะ กระตาน้อย ตาโคตรเยอะเลยแถวนี้ครับก็ ไม่รู้จะทำอะไรกับมัน นะครับขอออกแบบสักครู่ครับแล้วก็เข้าไปที่เผื่อซอมบี้มันจะเกิดนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับที่ซอมบี้มันไม่เกิดครับ เย่เกิดแล้วเย่เอาเกิดนะครับซอมบี้ไม่ได้เกิดครับ โอเคครับก็ ค่อยๆดูกันไปนะครับเดี๋ยวมันก็มาเองแหละนะครับก็ อย่างน้อยๆ creeper น่าอยู่แถวนี้ ก็ยังไม่มีอยู่ดีแหละ เนี่ยครับก็ เฮ้ยตรงนั้นคงไม่ใช่ทะเลกว้าง ทะเลกว้าง ไม่เหมาะสมกับคำพูดเลยครับ เอาไว้ขึ้นเขานะครับให้ creeper ขึ้นไประเบิดบนเขานี่แบบ จะหลีไหมไม่ใช่ครับจะแหลมมากครับ นี่ กูว่าตรงนั้นเป็นทะเลแน่เลย ไม่ใช่ทะเล โอเคครับถ้าขึ้นไปข้างบนก็คงจะดีนะครับแต่เราไม่ขึ้นครับ โอเคครับก็วิ่งได้เต็มฝีเท้าแล้วนะครับ โอเคไปกันเลยแล้วกันนะครับ บางคนถามว่านะครับ พี่เล่นบ่อยๆไม่เบื่อเหรอครับผมไม่เบื่อครับ เพราะความสนุกกับการฆ่าซอมบี้ครับแล้วก็ฆ่า monster ต่างๆนะครับ ตอนนี้มันยังไม่มาเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มาเลยครับ บอกพูดเบาๆก็ได้นะ โอเคเนี่ยครับก็ เดี๋ยว คือต้นไม้นี้มันไม่มีต้นหรือไงโอ้ กระปิดหนึ่งครับ เนี่ยครับก็เราไปครับเราก็จะไปไหนกันดี ถ้าลองงี้ซอมบี้ไม่เกิดแน่ครับต้องเป็น part 4ละงั้นก็ เทสขึ้นไปดูชั้นบนมั่งเลยครับ ก็ โอเคครับไปดูกัน ไปดูกันเลย มันไม่มีแล้วครับมีเตียง5เตียงครับ เรียบก็ มันจะไม่มีจริงๆนะหรอครับคงไม่มีครับ หรือว่าต้องปิดเปิดใหม่ทีครับ ลองดูครับ วิวข้างบนมันก็สวยโอ้ยเจ็บนะ โอ้ยนะครับถ้าครบ10 นาทีก็คงแบบ part 4แล้วครับ part นี้คงไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ ว้าแย่ครับ ยิงนันเล่นเจ๊ ว่าจะยิงโดนสีขาว ไม่โดนครับ โอ้ไม่มีอะไรทำครับ part นี้คงต้องจบไปเท่านี้แหละนะครับก็ เจอกัน part หน้าเนี่ยขอให้มีซอมบี้แล้วกัน โอเคครับงั้นก็ คงต้องขอตาลัวขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยล่ะ